<laughs>
หีเขียวเนาะ
อ่ะรวมบัดเนี่ย
ทำไอ้ตำระเบิดรูอร่อยไหมคะตำระเบิดรูนะ
แซ่บแซ่บ
ฮามาฮัตนะฮัมตะนี่
มาคำนี้แล้ว
<laughs> ระเบิดเนี่ยไม่ใช่ระเบิดเฉยๆนะคะไม่ใช่ระเบิดรูหีเฉยๆนะคะมันมีฝังมุกด้วย ก็นั่นไงมุกมันอ่ะ
โอ้โหไม่ติมุกก็หลายมุกมันบ่แม่นแบบแคปซูลไหม
อะไรมุกมัน อันนี้ชนิดหวานค่ะ ชนิดมุกหวานนะคะ
โอ้ยตายแล้วจะหลอกหัวต่อ
อันนี้แหลดปูดหลีบสูบนะคะ
ฮะ
แหลดปูดหลีบสูบค่ะอันนี้ลามซูมหลีบสุดค่ะ
คือ
อันนี้ข้าวผัดนะคะเลิศบ่
เลยค่ะ
อันนี้เด้
ลงราคาลด
ล้มบนโหลดอันนั้นก็40เหมือนกันนะคะ โอ้อันนั้นทะเล50จ้า อันนี้40 บาทจ้า โอ้ยอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ4 5 6 260จ้า แต่เสียน้ำมันมากับเบิดหลายก็นี่เนาะ
พอซีเรียสเนี่ย
260จ้า
ได้แล้วนะสเกล
สแกนเป็นบ่จ้า
ยืนสวยๆ เอามันก็ยิงได้ไหมเด้อ
<laughs> ขนาดใส่หีกับด่ามันยิงได้ไว้ตัว
เออแท้
<laughs>
ขนมจิ
ขนมจ้า
ขนม
จ้า ซื้อมวนเนาะ
ไปแล้วแม่
จ้ามันสิดังตุลุลูดดอกนั่นน่ะมันดังแล้วค่ะ มันดังแล้วค่ะ ข้าวผัดไปกินบ่เบิดเนาะ
ค่ะ
อย่ามันใหญ่แม่นบ่
มันกินตำนี่แหละ
เอาไป
เบาหวานมันจิขึ้น
โอ๊ยเย็นดีมื้อนี้พัดลมเย็นดีนะมื้อนี้
ไปเสร็จแล้วเลาะต่อ
จะเลาะเลยค่ะมีเวลาเลาะก็เลาะค่ะ
อัน
เออบอกแล้วเนี่ยอันนี้
อยากบอกเรื่องน้ำอันนี้อยู่เปิดไม่ดิแต่ว่ามันของนี้อันนี้อยู่
ไปยัง
เป็นอย่างก็มีอันนั้น
เอาเปิด